สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เฟี้ยวฟ้าวเล่าปาฏิหาริย์เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เดินสายทำบุญอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ เพราะมีความเชื่อและศรัทธาอย่างแรงกล้า ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพญานาค ล่าสุดสาวเฟี้ยวฟ้าวก็ได้รำถวายในพิธีอัญเชิญ หัวใจใส่พญานาคที่จังหวัดเชียงใหม่งานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเผยภาพพร้อมเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันบวงสรวงด้วยว่า เพราะในขณะที่รำถวายอยู่นั้นท้องฟ้าก็เปิด และเห็นเป็นพระอาทิตย์ทรงกรด ทำเอาหลายคนขนลุกไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ จะว่ายังไงบ้างนั้นลองไปอ่านกันเลยดีกว่า ปาฏิหาริย์เกิดเมื่อวันบวงสรวงอัญเชิญหัวใจใส่พญานาค ท้องฟ้าเปิด อาทิตย์ทรงกรด ขอน้อมกราบขอบพระคุณ แฮชแท็กเทพพิรุณขอน้อมกราบขอบพระคุณ เทพพระพายที่เมตตากรุณา โปรดเคลื่อนเมฆฝนขนาดใหญ่มากไปทิศทางอื่น ในช่วงประกอบพิธีและเปิดทางปัดเป่าสายฝน ปัดเป่าเมฆดำในช่วงพิธีที่สำคัญพิธีศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ซึ่งสำเร็จตามฤกษ์งามยามดีสำเร็จสมบูรณ์จริงๆ เมื่อประกอบพิธีแล้วเสร็จทุกประการไม่เกินครึ่งชั่วโมง ทั้งฝนทั้งลมจึงได้ตามมาปกติ ปาฏิหาริย์แท้ๆ ศรัทธาแท้ๆ ศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านผู้มาร่วมงานก็ดีไม่ได้มางานก็ดี ที่มีจิตที่เป็นกุศลขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ที่เปิดทางหัวใจพญานาคใส่องค์ เสร็จสมบูรณ์อนุโมทนาบุญนะคะ กัลยาณมิตร นั่นเอง ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า งดงามเหลือเกินค่ะพี่อิม หญิงขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ นั่นเอง